ปิดท้ายเรื่องนี้ครับที่ว่าผมจะเล่าข่าวชมฟังจากที่บ้านนะครับเป็นคดีที่เกี่ยวกับการให้ออกจากที่ดินสปก.คดีแรกครับก็มีการแจ้งความขอให้มีการเปิดทางเข้าออกเพราะว่าคดีเนี่ยฟ้องไล่ออกจากที่ก็ยังอยู่ในชั้นอุทธรณ์แล้วก็อีกคดีครับถูกรื้อถอนบ้านขายทอดตลาดเพราะว่าผิดนัดชำระหนี้จากสถาบันการเงินนะครับโดยที่ทั้งสองคดีครับไม่ได้รับเงินเยียวยาจากหน่วยงานใดเลยเนื่องจากว่าคุณสมบัติไม่ถูกต้องตามเงื่อนไขครับ เรื่องนี้เป็นยังไงครับเพื่อที่เอาไว้เป็นแนวทางกันนะฮะคือว่า นางวิมลเรืองฮะซึ่งเป็นผู้ร้องจากกรณีที่ว่าเรื่องที่ดินสปก. 4-01 กรณีพิพาทที่ดินเกิดขึ้นที่บ้านกุดเวียนอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ก็ต้องเข้าออกที่ดินที่เคยทำมาหากินทำเศรษฐกิจพอเพียงและก็ต้องถูกฟ้องไล่ออกจากที่ครับเพราะว่าไม่ใช่ผู้ถือกรรมสิทธิ์ที่ดินตามกฎหมาย แต่เนื่องจากว่าได้แต่งตั้งทนายครับเพื่อยื่นอุทธรณ์ต่อศาลจังหวัดสระแก้ว และทนายก็ได้ยื่นขยายเวลาภายใน2เดือนโดยสิ้นสุดภายในเดือน 26 มิถุนายน 2563 ครับก็ทำให้นางวิมลเข้าแจ้งความที่สภ.ตาพระยาเพื่อขออำนาจพนักงานสอบสวนเจรจาไกล่เกลี่ย คู่กรณีนำรั้วลวดหนามนะฮะ เอาออกก่อนที่จนกว่าจะสิ้นสุดคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์เพราะว่าต้องการนำปุ๋ยเนี่ยออกมาจำหน่ายเพื่อเลี้ยงชีพในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ที่ขาดแคลนรายได้ในขณะนี้ ขณะเดียวกันแล้วนายรัชวิทย์จิตติชาตรีพงศ์ตัวแทนจากคณะทำงานประจำสำนักงานเลขาธิการ นายกรัฐมนตรีครับก็เตรียมนำนางวิมลนะครับ ไปร้องเรียนต่อสปก.ที่กรุงเทพมหานครเพื่อทำการช่วยเหลือต่อไปด้วยครับ